เราก็ตวงน้ำตาลก่อนเลยครับ1ถ้วยนะครับ น้ำตาล2ถ้วย น้ำตาล3ถ้วย น้ำตาล4ถ้วย น้ำตาล5ถ้วยครับ เราจะมูลข้าวเหนียว3กิโลนะครับใช้น้ำตาล5ถ้วยคือ กิโลครึ่งนะครับเกลือ2ช้อน 2ช้อนชากับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ จะมูลข้าวเหนียว3กิโล เสร็จแล้วก็กะทิ1กระป๋องก็400 ml นะครับ ที่เมืองนอกมันคงไม่มีกะทิที่แบบมาคั้นเหมือนเมืองไทยนะครับมันจะอยู่ในกระป๋องอยู่แล้วก็จะตวงได้ง่ายหน่อย จะใส่กะทิ1กระป๋องนะครับผมแล้วเราก็เอามาตั้งไฟ ให้น้ำตาลละลายนะครับเอาแค่น้ำตาลละลายพอนะครับไม่ต้องให้เดือดมากนะครับเอาแค่น้ำตาลละลายเป็นน้ำที่จะมูลได้ก็พอแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เพิ่มความหอมของข้าวเหนียวด้วยใบเตยนะครับล้างน้ำให้สะอาดแล้วใส่ตอนนี้เลยครับร้อนๆมันจะได้กลิ่นมันจะได้ออกอยู่ในน้ำกะทินะครับ เดี๋ยวเราพอเราไปมูลเราก็เอาใบเตยออกซะก่อนนะครับ แต่ถ้ามันเหลือในข้าวเหนียวบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ลุงจะบอกเคล็ดลับนะครับมูลข้าวเหนียวยังไงไม่ให้แฉะมีคนถามมาหลายคนว่าทำไมข้าวเหนียวลุงมันไม่แฉะเลยทำไงนะครับดูเลยนะครับพอเรานึ่งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เทใส่กระมังเลยนะครับ เทใส่กระมังแล้วเอาพายเนี่ยคน เกลี่ยเกลี่ยให้มันความร้อนมันออกซะก่อนนะครับอย่าเพิ่งมูลตอนนี้นะครับ สักพักหนึ่งครับสักประมาณ ที่ลุงทำประมาณ5นาทีได้นะครับปล่อยไว้ทิ้งไว้สัก5นาที ให้ความร้อนมันออกไปก่อนนะครับ ถ้าเรา มูลตอนนี้ข้าวเหนียวก็ร้อน นะครับน้ำกะทิก็ร้อนพอดีข้าวเหนียวออกมามันก็แฉะสิครับนะ ไม่ต้องกลัวมันจะไม่ระอุนะครับมันระอุอยู่แล้วนะ นี่แหละเคล็ดลับ การที่เรามูลข้าวเหนียวไม่ให้มันแฉะนะครับมันก็จะออกมาเม็ดไข่เม็ดมันครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับ อันนี้ทำที่ ทำขายอยู่อเมริกานะครับทำขายมา20กว่าปีแล้วครับสูตรนี้นะเอาไปทำขายกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มไอก็เริ่มหมดแล้วนะ ประมาณ ว่าดูสังเกตไอดู คลายความร้อนได้เยอะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมูลกันเลยนะครับ สูตรนี้ทำขายได้เลยครับทำทิ้ง3 กิโล ขายได้ประมาณ 25-26 ออเดอร์นะครับที่ทำขายนะครับ ได้ประมาณนั้นนะ อันนี้ทำข้าวเหนียวมะม่วงนะครับไม่ได้ทำข้าวเหนียวหน้าสังขยา ทำข้าวเหนียวมะม่วงถ้าใครทำแล้วถ้าหวานไปหรือว่า หวานมากไปหวานน้อยไปก็เติมได้ครับ เพียงแต่ว่าสูตรนี้ก็เป็น guideline ให้รู้ว่าทำประมาณนี้นะถ้า เราทำไปแล้วไม่ชอบใจแล้วก็ตกแต่งได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ จะเพิ่มก็ได้จะลดก็ได้นะครับ อันนี้ทำขายอยู่ทุกวันครับ สูตรนี้ทำขายแล้วลูกค้าติดใจลูกค้าชอบครับกินกันประจำนะครับแต่ว่าที่อเมริกาข้าวเหนียวมะม่วงจะขายได้หน้าเดียวนะครับมันไม่ได้ขายทั้งปีนะแต่ช่วงนี้จะมีมะม่วงเยอะก็จะทำข้าวเหนียวมะม่วงขายกันครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะคลิปของลุงอาจจะสั้นเพราะลุงพยายามทำให้สั้นๆนะครับเพราะเวลาเราไม่ได้มีเยอะไม่ใช่มืออาชีพนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าอยากจะให้รู้นะครับบางคนที่ยังไม่รู้ก็จะได้เอาไปทำมากินได้นะครับอันนี้บอกกันจะๆไปเลยนะครับ วิธีนึ่งข้าวเหนียววิธีแช่ข้าวเหนียวคงจะรู้กันหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆดูแล้วที่เข้ามาดูใหม่นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามลุงไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าลุงทำคลิปอะไรลงไป YouTube จะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าลุงจะทำ ข้าวเหนียวใส่จานนะครับแต่งจานยังไงให้สวยตามสไตล์ของลุงเองนะครับ ทำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะได้เจอกันอีกทีหนึ่งครับสำหรับ การแต่งจานมะม่วงที่เสิร์ฟให้ลูกค้าในร้านว่าลุงทำยังไงหรือว่าทำแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเผยให้ดูว่าทำยังไงนะครับลุงจะทำคลิปสั้นๆนะครับคลิปจะไม่ยาวมากนะครับ แบบสั้นๆแต่ว่าดูแล้วทำได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามช่องลุงศักดิ์ Channel นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ตอนนี้ 20 นาทีผ่านไปแล้วเราก็มาคุยให้มัน ความร้อนมันออกไปให้หมดนะครับเดี๋ยวพอมันเย็นเนี่ย ลุงก็จะใส่ถุงทำเป็นออเดอร์เอาไว้นะครับพอออเดอร์มาเนี่ยมันจะทำง่ายขึ้นนะครับและไวขึ้นครับ